ปัญหาที่หลายๆคนมักจะเจอนะครับว่าทำไมโต๊ะพับ NEWSTROM ถึงจะกางขาไม่ขึ้นนะครับ ทำยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเหล็กสามเหลี่ยมตรงนี้ ไม่แนบติดกับหน้าโต๊ะนะครับพยายามอย่าฝืนอย่างงัดนะครับและที่สำคัญเลยห้ามเด็ดขาดนะครับงัดเหล็กตรงสามเหลี่ยมนี้ขึ้นนะครับให้เรากดลงนะครับ เราก็จะกางโต๊ะได้ปกตินะครับ ข้างนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าเห็นเหล็กลักษณะเป็นแบบนี้นะครับให้เรากดลงก่อนนะครับอย่าดันอย่างงัดตรงนี้เด็ดขาดเลยนะครับ ให้ดันลงไปนะครับแล้วก็กางโต๊ะได้ปกติครับ โต๊ะพับ NEWSTROM รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามารถพับครึ่งได้นะครับ เพียงแค่กดปุ่มล็อกหน้าโต๊ะ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถพับครึ่งได้แล้วนะครับ